วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ เอ็ม จี ไอ Hall โชว์ดีซีพระราม เก้า กรุงเทพมหานครกองประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม เปิดเวทีให้ผู้เข้าประกวดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โชว์ชุดประจำจังหวัดหลากหลายไอเดียสร้างสรรค์ นำเสนอเอกลักษณ์แต่ละจังหวัด อาทิจังหวัดกรุงเทพมหานคร ชุดครุฑสุบรรณสุวรรณกาย นำเสนอพญาครุฑเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ประดิษฐานณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ใจกลางเมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ และจังหวัดนครศรีธรรมราช ชุดไก่ชนไอไข่พลังศรัทธาขอได้ไหว้รับนำเสนอจากความเชื่อและแรงศรัทธา ไอไข่เด็กวัดเจดีย์ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวปากใต้เลื่อมใสและอีกมากมายค่ะ ซึ่งชุดที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆจำนวนมากคือ ชุดอริยนารีของจังหวัดเลยนำเสนอจากเรื่องราวของจังหวัดเลย ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีธรรมชาติ และวัฒนธรรมมากด้วยพระอริยสงฆ์จึงถ่ายทอดชุดสอดแทรกเรื่องราวของธรรมะ และนำเสนอให้เห็นสัจธรรมของชีวิตหนทางแห่งการนิพพาน ซึ่งตอนแรกมาในชุดชาวบ้านพร้อมชูป้ายคอร์รัปชัน แปด ปีบวชชีดีกว่า ก็จะเป็นไปชุดแม่ชี นอกจากนี้ยังมีชุด cover ลิซ่าแบ็คพิงค์กินลูกชิ้นยืนกินจากมิสแกรนด์บุรีรัมย์อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามสามารถร่วมตัดสินรางวัล Best National Costume ได้ด้วยการกดไลค์ชุดประจำจังหวัดที่ชื่นชอบ ผ่านทาง Facebook และ Instagram มิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา เพื่อคัดเลือกให้เป็น Top ยี่สิบ Best National Costume ค่ะ